สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้กับผมจะมาบอกเล่า เรื่องราวของ TO BE ชุมชนนบพิตำนี้มีดีไม่เบา ยาเสพติดเป็นปัญหา ของชาติ ขอรณรงค์ประกาศให้ทุกคนห่างไกล กลุ่มไหนใครติดยา เราไม่รอช้าหาทางแก้ไข ให้อภัยไม่ซ้ำเติมรณรงค์ส่งเสริมด้วยความเข้าใจ เอาชนะยาเสพติด สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตโดยไม่คิดกำไร TO BE นอปีตำเรารวมแรงแข่งขัน ทุกคนช่วยกันแล้วผลักดันยุทธศาสตร์ เยาวชนนอปีตำเราเก่งกล้าสามารถไปสู่ระดับชาติได้อย่างสมศักดิ์ศรี TO BE นอปีตำเราสั่งสอนลูกหลานรวมใจต่อต้านยาเสพติดทั้งหลาย อบายมุขทุกสิ่งไม่ได้มากับกาย โดยนโยบายสู่ความเป็นหนึ่ง โดยไม่พึ่งยาเสพติด ว่าเร็วว่าไม่พึ่งยาเสพติด
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกเราตัวแทนคณะกรรมการชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนตำบลนพิตำดิฉันนางสาวณัฐการเจียมรัตนวงศ์ตำแหน่งประธานชมรมค่ะ
ดิฉันนางสาวปริตาอินรงค์ตำแหน่งเลขานุการ
กับผมนายนฤเดช แก้วพิลาตำแหน่งประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์ครับ
ดิฉันนางสาวชลิสาพิธิสังตำแหน่งประธานฝ่ายกิจกรรมค่ะ
ชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนตำบลนพิตำเริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2562 จนถึงปัจจุบัน รวมเป็นระยะเวลา 4 ปี สถานที่จัดตั้งชมรมเราได้เลือกจุดที่เป็นศูนย์กลางของชุมชน ซึ่งเป็นศูนย์ประสานงานของตำบล โดยมีผู้ใหญ่ใจดีให้คำปรึกษาในระดับชุมชน อำเภอ และจังหวัด
ตำบลนพิตำของเรามีประชากรทั้งหมด 8,213 คน เป็นเยาวชนอายุ 6-24 ปี จำนวน 1,793 คน คิดเป็นร้อยละ 21.83 ทางนี้ตำบลนพิตำเป็นพื้นที่สีแดงที่มีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดมาอย่างยาวนานทำให้พบเยาวชนหลงผิดติดยาเสพติดเป็นจำนวนมาก
ด้วยเหตุผลนี้กลุ่มภาคีเครือข่ายตำบลนบพิตำได้ตระหนักถึงปัญหา จึงได้น้อมนำโครงการรณรงค์และแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดี มาใช้เป็นเครื่องมือและกลไกในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน พวกเราสัญญาจะมุ่งมั่นพัฒนาเยาวชน
ให้เป็นผู้ห่างไกลยาเสพติด
เป็นคนเก่งดี To be number one ภายใต้คำขวัญที่ว่าเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
เดิมชมรมของเรามีสมาชิก 90 คน ปัจจุบันมีสมาชิก 1,468 คน มีแผนขยายเครือข่ายโดยคนในชุมชนเป็นสมาชิกครบ 100%และหาสมาชิกอย่างต่อเนื่อง โดยมีการรับสมัครสมาชิกผ่าน Google Form และจัดทำทะเบียนสมาชิกที่เป็นปัจจุบัน
ชมรมของเรายึดเยาวชนเป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้หลัก 3 ก 3 ย
3 ก 3 ย
กที่ 1 กกรรมการ
กกรรมการ
กรรมการในชมรมมีกรรมการที่ปรึกษาและกรรมการดำเนินงาน โดยได้มาจากการสรรหาและคัดเลือกจากสมาชิกที่มีความสนใจ อยู่ในวาระ2 ปี มีโครงสร้างและหน้าที่รับผิดชอบอย่างชัดเจน
ซึ่งการดำเนินงานแบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายได้แก่ 1 ฝ่ายกิจกรรม 2 ฝ่ายสอดส่องดูแล 3 ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ 4 ฝ่ายจัดหาทุน มีการประชุมอย่างสม่ำเสมอทุกเดือน และมีการจัดทำรายงานการประชุมทุกครั้ง
กที่ 2 กองทุน
กองทุน
เรามีเงินทุนหมุนเวียนในกองทุนชมรมที่ได้จากการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีในชุมชน การสนับสนุนจากภาครัฐเอกชน เงินที่ได้จากการจำหน่ายขยะภายใต้กองทุนขยะบุญหนุนกิจกรรม To Be Number One และได้จากการจำหน่ายเสื้อในชมรม โดยเปิดบัญชีกองทุนชมรม To Be Number One ชุมชนตำบลพิตำจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นระบบโปร่งใสตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้
มียอดเงินทุนหมุนเวียนในกองทุนจำนวน 24,800 บาท มีเงินคงเหลือ 2,000 บาท
กที่ 3 กกิจกรรม
กกิจกรรม
ชมรมของเรามีการจัดกิจกรรมให้สมาชิกในชมรม และผู้ที่สนใจได้มีส่วนร่วมเพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการขับเคลื่อนไปพร้อมกับกองทุนแม่ของแผ่นดิน และกองทุนอื่น ๆ ในชุมชน
มีแผนปฏิบัติการชมรมระยะสั้นและระยะยาว 3 ปี สอดคล้องกับหลักยุทธศาสตร์ทั้ง 3 ยุทธศาสตร์
ว้าวว้าวว้าวยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยเรามีกิจกรรมหลักได้แก่กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมสร้างกระแส To be number one โดยเราให้เยาวชนในชุมชนได้ปรับเปลี่ยนทัศนคติและค่านิยมเดิมๆ ที่คิดว่ายาเสพติดเป็นของเท่ให้หันมาอินเทรนด์ในคำขวัญที่ว่าเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
เรามีการสร้างกระแสผ่านสื่อโดยการประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook และไลน์ของชมรม เพื่อเชิญชวนให้เยาวชนและผู้สนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิก
กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมรวมพลคน TO BE เราได้มีการรวมพลเยาวชนอายุ 6-24 ปี ในชุมชนตำบลนบพิตำที่มีความสนใจเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อทำความรู้จักกับชุมชน และเพื่อพัฒนาเยาวชนให้เป็นคน
เก่งดีมีสุข
กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมสร้างกระแสด้วยการแต่งกายสวมเสื้อ To be number one ที่ผู้ใหญ่ใจดีได้สนับสนุนให้แก่แต่ละหมู่บ้าน
กิจกรรมที่ 4 กิจกรรม To Be จิตอาสาพัฒนาชุมชน โดยเราให้ทำกิจกรรมสัปดาห์ละ1ครั้งทุกวันเสาร์เพื่อให้ชุมชนของเราสะอาดน่าอยู่ และให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
กิจกรรมที่ 5 กิจกรรมเยาวชน TO BE NUMBER ONE รักโลกรักสิ่งแวดล้อมเรามีการรวบรวมขยะรีไซเคิลในชุมชนเดือนละ1ครั้งโดยได้ดำเนินการสร้างมูลค่าจากขยะนำขยะที่มีในชุมชนมาสร้างคุณค่าแปลงขยะเป็นเงินได้ทั้งรักโลกได้ทั้งเงิน
สุดยอดไปเลย
กิจกรรมที่ 6 กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด ซึ่งเราจะมีการจัดเล่นกีฬาตามความถนัดของเพื่อนๆในชมรม ในวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี
กิจกรรมที่ 7 กิจกรรมเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำขนมน้ำดัง ซึ่งเป็นขนมที่อยู่คู่กับชุมชนตำบลนพิตำมาอย่างยาวนาน
กิจกรรมที่ 8 กิจกรรมเรียนรู้การทำผ้ามัดย้อมจากคนในชุมชน
ผลลัพธ์ยุทธศาสตร์ที่ 1 ชมรมของเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นจำนวน 1,411 คน คิดเป็นร้อยละ 81.87 มีการจัดตั้งชมรมในชุมชนนพิตำทั้ง 9 หมู่บ้าน คิดเป็น 100%
สุดยอดไปเลย ยุทธศาสตร์ที่ 2
การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้เยาวชน
เรามีศูนย์เพื่อนใจ To be number one ในชุมชนตำบลนพิตำภายใต้แนวคิด
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ
เรามีกิจกรรมให้คำปรึกษาช่วยเหลือในเรื่องต่างๆแก่สมาชิก เช่นแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติด เข้าใจและเป็นกันเอง สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ที่ใช้บริการรู้สึกปลอดภัย และไว้วางใจที่จะขอคำปรึกษาจากศูนย์ของเรา
และตอนนี้เรามีครอบครัว To be number one ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดผลสำเร็จในการแก้ไขปัญหายาเสพติด และตอนนี้เรามีสมาชิกในชุมชนจำนวน 1,088 ครอบครัวคิดเป็นร้อยละ 82.42 นอกจากนี้เรายังมีโครงการใครติดยายกมือขึ้น
ใครติดยายกมือขึ้น
เรามีกิจกรรมเคาะประตูบ้านสุ่มตรวจสารเสพติด ซึ่งหากเราตรวจเจอสารเสพติด เราจะนำพวกเขาเหล่านั้นมาเข้าร่วมโครงการผ่านกระบวนการบำบัดโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน CBTX ภายใต้การดูแลของกลุ่มภาคีเครือข่ายตำบลนพิตำ
ซึ่งการดำเนินงานของโครงการมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 24 คน ผลที่ได้รับคือมีผู้ที่เลิกยาเสพติดได้สำเร็จจำนวน 5 คน และมีผู้ที่เลิกยาได้แต่กลับไปใช้ซ้ำจำนวน 14 คน แต่พวกเราจะไม่ท้อ พวกเราจะเดินหน้าทำต่อไป เพื่อให้ผู้ที่หลงผิดกลับมาเข้าร่วมโครงการใหม่ กลับมาเป็นคนใหม่ กลับมาสู่อ้อมกอดของครอบครัวอย่างมีความสุข
ขออนุญาตยกตัวอย่างผู้เข้าร่วมโครงการใครติดยายกมือขึ้นและประสบผลสำเร็จนะคะ ซึ่งทางเราได้ขออนุญาตเจ้าของเรื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นายบัวนาถหรือพี่ภูอายุ 22 ปีเข้าร่วมปัญญาเสพติดที่ว่าคุณพ่อป่วยหนักคุณแม่ต้องรับภาระงานอยู่คนเดียว พี่ภูจึงขอเข้าร่วมโครงการด้วยความสมัครใจ ปัจจุบันพี่ภูเลิกยาได้สำเร็จและได้กลับมาช่วยดูแลพ่อแม่ และนี่คือความสำเร็จและความภาคภูมิใจของเรา ที่ได้เห็นว่าเขามีชีวิตที่ดีสดใสเป็นที่รักของครอบครัว
ผลลัพธ์ตามยุทธศาสตร์ที่ 2 มีการจัดกิจกรรมในศูนย์เพื่อนใจ To be number one จำนวน 15 ครั้ง มีผู้เข้ามาใช้บริการทั้งหมดจำนวน 15 คน
ยุทธศาสตร์ที่ 3
การสร้าง
และพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
สมาชิกชมรม To be number one ของเราจำนวน 80 คน ได้ไปศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การดำเนินงานกับชมรม To be number one ชุมชนตำบลขอบพระบาทอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
และได้ทำบันทึกข้อตกลง MOU เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานของชมรม To be number one ชุมชนตำบลขอบพระบาทอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยครับ
เกิดความร่วมมือทุกภาคส่วนทั้งภายในและภายนอกอำเภอเพื่อการขับเคลื่อนการทำงานของ ชมรมไม่ว่าจะเป็นอบต สสอรพสตและหน่วยงานต่างๆ
ซึ่งจะเป็นพลังในการขับเคลื่อนชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนตำบลนบพิตำต่อไป
และในปีนี้ชมรม TO BE NUMBER ONE ชุมชนตำบลนบพิตำขอมุ่งมั่นพัฒนาชมรม TO BE NUMBER ONE ของเรา ให้เป็นชุมชนที่มีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็ง และห่างไกลยาเสพติด และจะขอเป็นชมรม TO BE NUMBER ONE ต้นแบบระดับประเทศในปี 2565 ให้ได้ครับ We are TO BE NUMBER ONE ขอบคุณครับ